สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาแก้ระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรกันนะคะ เราไปดูแบบฝึกหัดกันเลย นักเรียนคะการแก้ระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรนะคะ เรามีวิธีในการหาคำตอบได้หลายวิธีมาก ก่อนหน้านี้เราศึกษามาแล้วคือกราฟคำตอบของระบบสมการ หรือเราจะพิจารณาที่ค่า m ก็ได้นะคะ เราสามารถตอบได้เลยว่าคำตอบของระบบสมการเนี่ยเป็นอย่างไร มีคำตอบเดียว ไม่มีคำตอบ หรือว่ามีคำตอบมากมายไม่จำกัดนะคะ ในกรณีที่มีคำตอบเดียวเนี่ยเราต้องระบุคำตอบถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนกราฟมาเนี่ย ถ้านักเรียนเขียนกราฟที่มีสเกลไม่ได้เท่ากันหรือไม่คงที่ หรือนักเรียนวาดกราฟเอียงขึ้นมาคำตอบของนักเรียนก็จะคลาดเคลื่อนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรามีวิธีแก้ไขโดยการหาคำตอบโดยวิธีการแก้ระบบสมการนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเขาบอกว่าจงแก้ระบบสมการต่อไปนี้ครูกำหนดก่อนว่าให้เป็นสมการที่ 1 กับสมการที่ 2 นักเรียนขั้นตอนการแก้ระบบสมการเนี่ยจริงๆแล้วเขามีอยู่ 2 วิธีด้วยกัน คือการกำจัดตัวแปร แล้วก็การแทนค่าตัวแปรนะคะ นักเรียนคะวิธีไหนดีที่สุดมีไหมไม่มีนะคะ แล้วแต่ลักษณะของโจทย์เนาะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่านักเรียนสังเกตสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x กับสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร y ถ้าสมมุติว่าสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรตัวใดที่เขามีค่าเท่ากัน หรือมีค่าเท่ากันนะคะ หรือว่าเครื่องหมายเขาอาจจะต่างกัน นักเรียนสังเกตที่ตัวเลขเนาะสัมประสิทธิ์ข้างหน้านะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาไม่เขียนตัวเลขข้างหน้าแสดงว่าเขาเป็น 1 อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยไม่ว่าจะเป็น x หรือ y สัมประสิทธิ์ของเขาคือเท่ากันถูกไหมเพราะฉะนั้นอยู่ที่นักเรียนเลือกกำจัดเลย ถ้านักเรียนจะกำจัด x x ของเราเป็นบวกหมด เพราะฉะนั้นเราจะทำไงให้ x หายไป นักเรียนต้องนำสมการทั้งสองไปลบกัน แต่ถ้าในทางกลับกันนักเรียนบอกว่าเราอยากกำจัด y นักเรียนสังเกตนะ ถ้านักเรียนจะกำจัด y เครื่องหมายของเขาต่างกันใช่ไหมเป็นลบกับเป็นบวก ถ้าเครื่องหมายเขาต่างกันสัมประสิทธิ์เขาตัวเลขเหมือนกันเนาะถ้าเครื่องหมายเขาต่างกันให้นักเรียนนำสมการไปบวกกันเขาถึงจะหมดนะคะ y ของเราถึงจะหมดเนาะเพราะฉะนั้นอยู่ที่นักเรียนเลือกนะคะ เรามีวิธีทำได้หลายทางแยกมากนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครูขออนุญาตกำจัด x แล้วกันเนาะถ้าครูกำจัด x ครูขอนำสมการที่ 2 ลบกับสมการที่ 1 สมการที่ 2 ลบสมการที่ 1 นะ ครูนำสมการที่ 2 ลบสมการที่ 1 นักเรียน นักเรียนจะทำอะไรกับสมการ นักเรียนต้องเขียนแจ้งเขาไว้ด้วยนะคะ ไม่ให้นักเรียนอยู่ดีๆ นักเรียนไม่เขียนแล้วนักเรียนบอกว่าตรงนี้เป็น0เนาะลบ 2y ลบ 2y นักเรียนข้ามมาเป็น 4y เลยแบบเนี้ยไม่เอานะคะ นักเรียนทำอะไรกับสมการทั้งสองเขียนแจ้งเขาไว้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นครูนำ2ลบ1 1x ลบ 1x หมดนะคะ นักเรียนสิ่งที่ควรระวังอีก ตรงนี้นะของเขาคือลบ 2y ลบกับ 2y เท่ากับ5ลบ1นักเรียนตรงนี้ครูขอเขียนให้นักเรียนดูเนาะเพราะฉะนั้นลบ 2y กับลบ 2y เป็นลบ 4y เท่ากับ 4 ย้ายลบ4ค่ะเขาคูณกับ y อยู่เพราะฉะนั้นย้ายไปหารเพราะฉะนั้น4หารด้วยลบ4 y มีค่าเป็นลบ1นักเรียนค่ะถ้านักเรียนแก้ระบบสมการแล้วมีค่าตัวแปรปรากฏแบบนี้แสดงว่าคำตอบของระบบสมการเนี่ยคือมีคำตอบเดียวเวลาเราจะตอบคำตอบของระบบสมการเราต้องตอบเป็นคู่อันดับเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ y มาแล้วนักเรียนก็ต้องแทนค่านะคะ แทนค่า y เท่ากับลบ1นักเรียนเลือกแทนเลยค่ะว่านักเรียนจะแทนในสมการไหน พยายามเลือกสมการที่ตัวเลขเขาน้อยนะคะครูแทนใน1เนาะจากสมการที่1เขาบอกว่า x บวก 2y เท่ากับ1ตรงไหนเป็น y ให้นักเรียนแทนด้วยลบ1เข้าไป เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น x ลบ2เท่ากับ1 x มีค่าเท่ากับ1บวก2เพราะฉะนั้น x มีค่าเป็น3เราได้ค่า x มาแล้วนักเรียนสรุปคำตอบค่ะดังนั้น ระบบสมการนะคะระบบสมการ มี คำตอบเดียว ระบบสมการมีคำตอบเดียวคือ3ลบ1คือ3ลบ1นักเรียนสรุปคำตอบไปด้วยถ้ามีคำตอบเดียวนะคะต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่2จงแก้ระบบสมการครูกำหนดให้ก่อนว่าเป็นสมการที่1กับสมการที่2นักเรียนสังเกตเห็นไหมว่าสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x กับสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร y ไม่มีตัวไหนที่เขาเท่ากันเลยเพราะฉะนั้นเราต้องทำสัมประสิทธิ์ให้เท่ากันอยู่ที่นักเรียนเลือกถ้านักเรียนเลือกกำจัด x นักเรียนต้องหาคอรนอของ2กับ3ซึ่งคอรนอของ2กับ3คือ6นักเรียนก็ทำให้ จาก 2x เนี่ยเป็น6แสดงว่าสมการแรกนักเรียนต้องคูณ3เข้าไปสมการที่2นักเรียนต้องคูณ2เข้าไปถ้านักเรียนจะกำจัด x ในทางกลับกันถ้านักเรียนเลือกกำจัด y นักเรียนต้องหาคอรนอของ4กับ6ซึ่งคอรนอของ4กับ6นั่นคือ 12 เราจะทำยังไงให้ 4y มีค่าเป็น 12 แสดงว่าสมการที่ 1 นักเรียนต้องคูณ 3 สมการที่ 2 จาก 6y ทำให้เป็น 12 นักเรียนต้องคูณ 2 เราถึงจะทำให้เป็น 12y อันนี้อยู่ที่นักเรียนเลือกเนาะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้ครูขอกำจัด x นะคะ ครูขอกำจัด x เนาะ เพราะฉะนั้นคอรนอของ 2 กับ 3 คือ 6 สมการที่ 1 ครูคูณด้วย 3 เข้าไป สมการที่ 2 ครูคูณด้วย 2 นะคะ ครูขอเขียนไว้ก่อนเนาะ นักเรียนจะทำอะไรกับสมการไหนเขียนแจ้งเขาด้วย 3 คูณกับ 2x เป็น 6x 3 คูณกับ 4y 3 คูณ 4 เป็น 12y 3 คูณ 3 เป็น 9 นะคะ ครูตั้งให้เป็นสมการที่ 3 ต่อมาค่ะ สมการที่ 2 คูณ 2 2 คูณ 3x เป็น 6x 2 คูณกับ 6y ค่ะ 2 คูณ 6y เป็น 12y 2 คูณ 8 เป็น 16 นักเรียนขาสิ่งที่นักเรียนจะพลาดมากที่สุดคือ คูณด้านซ้ายแล้วห้ามลืมคูณด้านขวานะคะ คูณตลอดทั้งสมการเนาะ อ่ะเพราะฉะนั้น นักเรียนสังเกตนะ อ่ะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x เนี่ยของเราเท่ากันแล้ว เราจะกำจัด x เพราะฉะนั้น 6x กับ 6x เราจะทำไงให้หมด เราต้องลบกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นครูขอนำสมการที่ 3 ลบกับสมการที่ 4 6x ลบ 6x หมด 12y ลบ 12y หมด ด้านซ้ายเป็น 0 นักเรียนต้องใส่ 0 นะ ถ้าหมดนักเรียนต้องใส่ 0 อย่าค้างไว้เฉยๆเนาะ9ลบ16 ค่ะ9ลบ16 ของเราเหลือเป็นลบ7นักเรียนขาสังเกตว่าซ้าย 0 มีค่าไม่เท่ากับ 7 ถูกไหม แต่เขาบอกว่า 0 เท่ากับ 7 เท่ากับลบ7แสดงว่าตรงนี้เป็นเท็จ ถ้าไม่มีตัวแปร x y ปรากฏ และสมการเป็นเท็จ ให้นักเรียนสรุปว่า ระบบสมการไม่มีคำตอบนะคะ ระบบสมการไม่มีคำตอบ ถ้าเจอในลักษณะนี้นักเรียนตอบเลยว่าระบบสมการไม่มีคำตอบ ถ้านักเรียนเขียนกราฟ กราฟของเขาจะขนานกันนะคะ ตัวอย่างที่ 3 จงแก้ระบบสมการนักเรียนสังเกตก่อน ระบบสมการครูตั้งให้เป็นสมการที่ 1 กับสมการที่ 2 นักเรียนสังเกตนะ นักเรียนอยากกำจัด x หรืออยากกำจัด y นักเรียนก็ทำสัมประสิทธิ์ให้เท่ากัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ครูขอลองกำจัด y นะ เพราะฉะนั้นคอรนอของ 2 กับ 6 ของเราคือ 6 เพราะฉะนั้นสมการที่ 1 ครูคูณด้วย 3 เข้าไปนะคะ 3 คูณกับ x ได้เป็น 3x 3 คูณกับลบ 2 ได้เป็นลบ 6y เท่ากับ 3 คูณกับลบ 3 เป็นลบ 9 ให้เป็นสมการที่ 3 ให้เป็นสมการที่ 3 นะ เมื่อกี้เราจะกำจัด y ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสัมประสิทธิ์เนี่ยเท่ากันแล้ว แต่ว่าเครื่องหมายของเขาไม่เหมือนกัน ถ้าเครื่องหมายต่างกันให้นักเรียนนำสมการไปบวกกัน เพราะฉะนั้นสมการที่ 2 บวกกับสมการที่ 3 บวกกันนะ เพราะฉะนั้นลบ 3x บวกกับ 3x หมด 6y บวกกับลบ 6y เป็นหมดเป็น 0 เท่ากับ 9 บวกกับลบ 9 ก็เป็น 0 นะคะ ตรงนี้เป็น 0 เนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นค่ะเด็กๆ เพราะฉะนั้นถ้าสมการไม่มีตัวแปร x y ปรากฏแล้วซ้ายเท่ากับขวา ครูใช้คำว่าซ้ายเท่ากับขวา เผื่อบางข้อนักเรียนไม่ได้0เท่ากับ0นะคะ ซ้ายเท่ากับขวาเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้สมการเป็นจริง นักเรียนครูเน้นย้ำว่าซ้ายเท่ากับขวาอาจจะเป็นเลขอื่นก็ได้ 5 เท่ากับ 5 7 เท่ากับ 7 ลบ 1 เท่ากับลบ 1เนี่ย ยังไงเขาก็เป็นจริงถูกไหม อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีตัวแปร x y ปรากฏ สมการเป็นจริงคือซ้ายเท่ากับขวาให้นักเรียนสรุปว่าคำตอบของระบบสมการ มีหลายคำตอบหรือมีคำตอบมากมายไม่จำกัดนะคะอ่ะต่อไปค่ะไปดูตัวอย่างที่ 4 กันค่ะ นักเรียนตัวอย่างที่ 4 นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าสมการทั้งสองนี้เขาเป็นจุดทศนิยม เพราะฉะนั้นนักเรียนขาครูแนะนำว่าทำให้จุดทศนิยมของเราเนี่ยเป็นจำนวนเต็มซะนะคะ เพราะฉะนั้นสมการที่ 1 ครูขอคูณด้วย 10 เข้าไป สมการที่ 2 ครูคูณ 10 ด้วย เพื่อที่เราจะทำให้เขาเป็นจำนวนเต็มเนาะ 10 คูณลบ 2x ขออภัยค่ะ 10 คูณกับ 0.2x ก็เป็น 2x ลบกับ 10 คูณ 0.3y เป็น 3y คูณซ้ายแล้วอย่าลืมคูณขวา 10 คูณกับลบ 0.5 ก็เป็น 5 ครูให้เป็นสมการที่ 3 ต่อมาค่ะ 10 คูณกับสมการที่ 2 10 คูณ 0.5x เป็น 5x 10 คูณกับ 0.2y ได้เป็นลบ 2y เนาะ เท่ากับคูณซ้ายอย่าลืมคูณขวานะ 10 คูณกับลบ 7 ก็เป็นลบ 7 นักเรียนขออภัยค่ะ ข้างบนต้องเป็นลบ 5 นะคะ ตรงนี้ครูตั้งให้เป็นสมการที่ 4 นักเรียนขานักเรียนอยากกำจัด x หรือ y เราต้องหาคอรนอเนาะ เพราะฉะนั้นครูขอกำจัด y นะ คอรนอของ 2 กับ 3 คือ 6 นะคะ เพราะฉะนั้นสมการที่ 3 ครูคูณ 2 เข้าไปค่ะ 2 คูณกับ 2x เป็น 4x 2 คูณกับลบ 3y เป็นลบ 6y นักเรียนคูณซ้ายอย่าลืมคูณขวานะ 2 คูณกับลบ 5 ได้เป็นลบ 10 ครูตั้งให้เป็นสมการที่ 5 ต่อไปค่ะ เรานำสมการที่ 4 คูณ 3 นะคะ สมการที่ 4 คูณ 3 เนาะ 3 คูณ 5x เป็น 15x 3 คูณกับลบ 2y ได้เป็นลบ 6y 3 คูณกับลบ 7 ค่ะ เป็นลบ 21 ครูตั้งให้เป็นสมการที่ 6 นักเรียนคะเครื่องหมายเหมือนกัน ติดลบเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเอาสมการไปลบกันนะคะ เพราะฉะนั้นครูขอนำสมการที่ 5 ลบกับสมการที่ 6 เราได้เป็น 4x ลบ 15x นะคะ อ่ะ ตรงนี้ครูขอเขียนแบบนี้ให้เนาะ 4x ลบ 15x ส่วน y ค่ะ ลบ 6y ลบกับลบ 6y นะคะ ตรงนี้เนาะ อ่ะ นักเรียนลบชนลบของเรา เราจะได้เป็นลบ 6y บวก 6y เป็น 0 นะ อ่ะ ด้านขวาค่ะ ลบ 10 ลบกับลบ 21 ค่ะ นักเรียนมาดูด้านซ้ายก่อน 4x ลบกับ 15x เราได้เป็นเท่าไหร่คะ ลบ 11x ลบ 11x นะ เท่ากับนักเรียนตรงนี้ค่ะ ลบ 10 ลบชนลบเป็นบวกนะคะ บวก 21 เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้เป็น 11 เราได้ค่า x เท่ากับ 11 ส่วนด้วยลบ 11 เราจะได้ x มีค่าเป็นลบ 1 นะคะ มีค่า x x เท่ากับลบ 1 เราได้ค่า x มาแล้ว มีค่า x ปรากฏ 1 ตัว แสดงว่าคำตอบของระบบสมการของเราคือ มีคำตอบเดียวแน่ๆนะคะ เราจะหาแค่ค่า x ไม่ได้ นักเรียนก็ต้องแทนค่า x เท่ากับลบ 1 เพื่อหาค่า y ด้วย นักเรียนเลือกแทนเลยค่ะ ในสมการไหน ครูแนะนำว่าควรเป็นสมการ 3 หรือ 4 1 กับ 2 เนี่ย เราติดเป็นทศนิยมนะคะ เพราะฉะนั้นครูขอแทนใน 3 แล้วกันเนาะ จากสมการที่ 3 บอกว่า 2x ลบ 3y เท่ากับลบ 5 ตรงไหนเป็น x ให้นักเรียนแทนด้วยลบ 1 ค่ะ 2 คูณลบ 1 ได้ลบ 2 ลบ 3y เท่ากับลบ 5 นะคะ นักเรียนครูย้ายลบ 2 จากลบไปเป็นบวก เพราะฉะนั้นได้เป็นลบ 3y เท่ากับลบ 5 บวก 2 ลบ 3y เท่ากับลบ 3 y ของเรามีค่าเป็นยังไงคะ y ของเรา ได้เป็นลบ3ส่วนด้วยลบ3 y มีค่าเป็น 1 นั่นเองนะคะ y ของเรามีค่าเป็น 1 เนาะ สรุปค่ะ ดังนั้นคำตอบของระบบสมการ มีคำตอบเดียว คือ นักเรียนตอบเป็นคู่อันดับเนาะ เอา x ขึ้นก่อนนะ ลบ1 1 นั่นเองค่ะ นักเรียนคะการแก้ระบบสมการนักเรียนต้องลงมือทำนะคะ เรามีวิธีในการทำหลายวิธีมากเลยนะคะ เด็กๆ เพราะฉะนั้นนักเรียนคะทำได้ต้องลงมือทำนะคะ เป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ